วันนี้ผมมากับรถสาย adventure โคตรเท่ โคตรหล่อ โคตรอันตรายกับ Harley Davidson Pan America 1250 มาพร้อมชิวหน้าแต่ง ใบโพอย่างเท่ Klock Werks ไง ปี๊บ3ใบ พร้อมเดินทาง สู้ตายยันมาเล คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 16,525 กิโล ระบบ keyless พกกุญแจใส่กระเป๋าอย่างเดียว เปิดสวิตช์เข้าไป แค่นี้รถก็พร้อมใช้งาน ลองฟังเสียงกันดู ความกระหึ่มของเจ้า Pan America ในเครื่อง Revolution Max เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟัง ขี่ adventure ถ้าขึ้นต้องเป็น เป็นไงล่ะท่านผู้ชม เหมาะละสิ นั่งสบาย ยานแม่ชัดๆโคตรแรงเลยอ่ะท่านผู้ชม เหมาะสมแก่การเดินทาง ถ้าใครสนใจทักเรามา CFM SUPHANBURI พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง อยากเป็นเจ้าของเจ้า Pan America คันนี้นะครับ ปี 2021 สีดำปี๊บ3ใบ พร้อมเดินทางถึงไหนถึงกัน เครื่องแรงมาก สนใจอยากเป็นเจ้าของเอาไปที่ราคา 489,000 บาท และถ้าสนใจติดต่อได้ที่ผมอัตตี้ 0875932222 เจ๊ติ๋ม 0841375545 หรือจะทักบ้านฟ้าก็ได้นะ พิมพ์เลย CFM SUPHANBURI นะครับ